คลิปนี้ผมจะมาแจกสคริปต์การเทรด Blitz Option ของ Exnova หรือ IQOption ครับ ซึ่งได้รับการแบ่งปันมาจากเพื่อนในกลุ่มวัยรุ่น ห้า วินะฮะ ซึ่งบอกเลยครับว่าสคริปต์นี้แจ่มแมวมากๆ สคริปต์ชื่อว่า AC Trend Traffic Arrow เป็นอย่างไรไปดูกัน สคริปต์อยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดนะฮะ จากช่อง YouTube ของผมครับ เลื่อนไปที่ลิงก์แรกครับ เป็น Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะ เพื่อนๆคลิกตรงนี้ก็เข้าสู่หน้า Linktree เลยนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นช่อง TikTok ครับครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับ คลิก Linktree ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์ครับ ลากลงมานิดนึงครับ ไปที่คำว่าคลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova ครับ เมื่อคลิกไปปุ๊บครับ ก็จะเข้าสู่หน้า Facebook Fanpage ครับครับ อ่าลองกดดูนะฮะปึ๊บครับ ก็จะเข้าหน้านี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆในการเทรด Blitz Option ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ ลากลงมานิดนึงครับ ไปที่เมนูคำว่าสคริปต์ต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ลิงก์ดาวน์โหลดสคริปต์สูตร AC Trend Traffic Arrow ตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูขำๆสัก ห้า win นะฮะว่าสคริปต์นี้เล่นยังไง เทรดยังไง และแจ่มยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ วันนี้ผมก็เข้าสู่หน้า Exnova เรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆใช้ได้ทั้ง ไอ คิว และ Exnova ครับ แต่ว่าต้องเป็น Blitz Option นะครับ อ่ะ วิธีการครับ เราติดตั้งสคริปต์ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกดตัวชี้วัดครับ ตอนนี้เนี่ยผมติดตั้งสคริปต์แล้วนะฮะ นี่นะครับ AC Trend Traffic Arrow ตรงนี้นะครับ ก็เข้าสู่หน้าตัวชี้วัดเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ AC Trend Traffic Arrow ครับ กดเลือกใช้นะครับ แต่ข้อสำคัญครับเพื่อนครับ อ่า ดูนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะปึ๊บนะครับ ข้อสำคัญก็คือเราจะต้องใช้กับสินทรัพย์ที่ไม่ผันผวน เอาเป็นกราฟ ห้า วิ สัญญาณ ห้า วิได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกกราฟที่ไม่ผันผวนก่อนนะฮะ กดตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ เลือกตรงนี้ครับ อ่ะผมเลือกตัวนี้เลยฮะ ยู เอส ดี ไม่เอาดีกว่านะฮะ เอาตัว ยู เอส ดี แซด เอ อาร์ ดีกว่านะฮะ ตรงนี้นะฮะ เอาตัวนี้เลยฮะ Payout แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เยอะอยู่นะครับ ปึ๊บนะฮะ เลือกเลยนะครับ อ่า ตอนนี้สคริปต์ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างสัก ห้า win นะฮะ โดยเอากำไรต่อไม้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า มาดูครับ ขออนุญาตย่อหน้าครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ฮะ ตารางการเดินเงิน Best View Upgrade นะฮะ นี่ครับ Payout ที่ แปดสิบเจ็ด นะฮะ ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับครับ ใช้ หก ไม้ครับ ทุนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย โอกาสชนะมีถึง เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ เน้นนะฮะว่ามี หก ไม้ขึ้นไปกำลังดีนะฮะ หก เจ็ด แปด ก็ได้นะฮะ อ่ะ เจ็ด ไม้ เก้าสิบเก้าจุดสองสอง แปด ไม้ เก้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สูตรครับเพื่อนครับ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดมีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราเทรด call ในต้นแท่งถัดไปนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ครับ ให้เราเทรด put ในต้นแท่งถัดไปเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกครับมี หก ไม้กำลังสวยนะฮะอ่ะและไม่จำเป็นต้องเข้าพร้อมกันหลายๆออเดอร์นะครับ หมายความว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้าทีละแท่งก็ได้นะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องเข้าติดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรอดูก่อนฮะห้าวินะเพื่อนนะอย่าลองดูนะว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับห้าวินะฮะสัญญาห้าวินะครับ แล้วก็กราฟห้าวิด้วยนะครับอ่ะรอสักครู่ครับนะก็เป็นสูตรของเพื่อนในกลุ่มของเรานะฮะเอาเดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วครับ ให้มันค้างนะครับ ค้างกด put ครับ นี่นะฮะมาไหมสาม สอง หนึ่ง หนึ่ง win เรียบร้อยนะครับ ชัวร์ๆนะฮะอีกสักทีครับครับ รอสัญญาณมาครับเห็นไหมถ้าเกิดมันหายยังไม่ต้องกดนะฮะกดเมื่อมันค้างอยู่นะเพื่อนครับ และแนะนำว่าให้ใช้เป็นเทรนชัดๆนะฮะอย่างเงี้ยครับซัดไปอีกรอบหนึ่งเป็นไงล่ะ งดงาม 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 เรียบร้อยนะฮะสอง win แล้วนะครับรอดูอีกทีครับ ตอนนี้เป็นช่วงเทรนสวยๆครับ สวยๆครับแม่มันกลับตัวยังฮะยังครับยังครับยังนิดเดียวนะฮะอ่ะไปไม้สองต่อนะครับ กดไม้สองครับสองสี่แปดนะฮะตามนี้นะฮะรอสัญญาณมาค่อยเข้าครับ เข้าไม่ทันแท่งนี้เข้าแท่งต่อไปครับ ยังไม่มานะฮะรอดูก่อนนะฮะมาไหมมาไหมยังครับน่าจะกลับตัวละนะครับ ผมเลยบอกว่าถ้าเราใช้แบบสินทรัพย์ไม่ผันผวนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตามเทรนได้อยู่นะฮะมันชื่อว่าเอ่อ AC Trend Arrow นะครับก็น่าสนใจอยู่นะฮะตัวนี้นะครับ Trend Traffic Arrow นะฮะแม่นะครับชื่อยาวนิดนึงนะฮะอ่ะอย่าลองดูครับได้ไหมยังไม่มาครับ อันนี้ win ที่สามนะครับรอ win ที่สามครับไม้ที่สองของเรานะฮะเล่นสักห้า win แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันยาวเกินไปเพื่อนก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะว่าใช้ยังไงนะครับ หรือถ้าต้องการเข้ากลุ่มวัยรุ่นห้าวิเพื่อได้โปรแกรม Autobot ทดลองเทรดฟรีนะฮะก็ทักได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอ็น ที ดี ศูนย์หนึ่งสี่ ตรงนี้นะครับ ทักได้เลยนะฮะผมตอบเองนะครับอาจจะลองดูครับว่าเป็นอย่างไรครับสำหรับ win ที่สามไม้ที่สองของเราจะมาไหมฮะจะมากี่โมงครับอ่ามาแล้วฮะมายังมายังไม่มาครับ สัญญาณนะฮะดูสัญญาณด้วยนะครับ อีกสอง win นะฮะให้เพื่อนเข้าใจก่อนนะฮะว่าเทรดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะอ่าเริ่มลงมาแล้วฮะได้ไหมฮะอ่าสีแดงมาครับกด put ครับ เป็นไงครับอือหือนะยังไม่ได้ครับเป็นครับ มันยังเป็นอ่าสคริปต์หลอกอยู่นะฮะไปไม้สามต่อครับห้าสามสามนะฮะแหมเข้าไม่ทันฮะตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรฮะรอต่อฮะ อ่ะเขียวมาครับเนี่ยฮะเขียวมาครับกดเข้าไป จบไหม เรียบร้อยนะครับสี่ win นะครับไป win สุดท้ายกลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่นะฮะเราเดินเงินแบบเงินทบนะหรือ martingale นะฮะ รอดูอีกทีครับสุดท้ายแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้นครับเอาไปใช้ได้เลยนะฮะเพื่อนของเราไม่ห่วงนะฮะสำหรับสคริปต์นี้ครับเขาแจกฟรีนะฮะ อาจจะลองดูครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับ win สุดท้ายของเราครับ ดูซิว่าจะเข้าแม่นๆเข้าคมๆแล้วไปกินนมนอนหรือเปล่านะฮะ ลองดูครับ win สุดท้ายยากเสมอไหมฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ลุ้นครับลุ้นครับมาแล้วฮะเขียวมาครับ ยังไม่มาอ่ะเขียวมาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เตรียมตัวซัดโลดครับ เป็นไงฮะยังครับยังครับมีสิทธิ์ลุ้น นิดเดียวนะฮะ ไปไม้สองต่อครับเป็นครับแม่ win สุดท้ายครับไม่จบที่ไม้หนึ่งฮะเราต้องไปไม้สองต่อนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับมีหกไม้ก็โอกาสชนะ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการเทรด Blitz มีความเสี่ยงเสียเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใช้ไปชี้ทดลองทดสอบเทรดก่อนนะฮะอันนี้ย้ำเลยนะครับพี่ครับไม่มั่นใจห้ามลงทุนนะฮะอ่ะแดงมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นไงฮะซัดโลดครับเป็นไงครับเป็นไงเป็นไงจบไหมน่าจะจบเรียบร้อยนะครับห้า win แล้วครับเดี๋ยวดูผลประกอบการนะฮะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับก็ประมาณห้าร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ลองดูครับเราใช้ ยู เอส ดี แซด ไอ อาร์ นะฮะตรงนี้ครับห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะสี่ win นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะแหมสี่ win อยู่นะครับ ยังไม่ครบห้านะครับครับแม่นะครับอ่างั้นอีกสัก win หนึ่งแล้วกันนะครับอ่า win สุดท้ายครับผมนับผิดอีกแล้วนะฮะ อ่าไม่เป็นไรครับลองดูครับ win สุดท้ายครับลองอีกทีนะเดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าฟลุกนะครับ ลองดูอีกทีครับว่าแม่นไหมครับ win ที่ห้านะครับเมื่อกี้นี้นับผิดครับแม่นะครับลองอีกทีครับตั้งเป้าว่าห้า win ก็ห้า win นะฮะห้า win ห้าร้อยนะครับ อ่าตรงนี้คือถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยมันเหมือนอยู่ในช่วง sideway นะครับเพื่อนเขาคนนี้เขาจะทำให้เลยว่าถ้าเป็นเทรนเนี่ยจะเป็นสีแดงสีเขียวชัดๆอย่างนี้นะฮะ มาครับเตรียมตัวฮะเตรียมตัวฮะจัดไปจัดไปจบเลยจบเลยเรียบร้อยจบเลยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะห้า win ครับคราวนี้ห้า win ชัวร์ๆฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ เริ่มต้นที่ตอนห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดจบที่ห้าทุ่มยี่สิบหกใช้เวลาห้านาทีห้าร้อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนคนใดที่อยากได้ สคริปต์นี้สามารถเข้าไปที่ผมบอกได้เลยนะฮะใน Facebook Fanpage แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับย้ำนะฮะว่าการเทรด Blitz Option มีความเสี่ยงเสียเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจห้ามลงทุนนะ